ขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้ เป็นมันทรมานมากนะคะ การผ่าตัดไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
ค่ะ
มันน่ากลัวแล้วมันก็เสี่ยง
อืม
ถ้าถ้าเปรียบกับเท่ากับว่าถ้าพี่ไปผ่าอีกรอบนึง
ค่ะ
พี่เสียมากกว่านี้แน่นอน นัดหมอแล้วว่าอีกเดือนนึงอ่ะ
อือฮึ
อาจจะต้องผ่า
อ๋อ ค่ะ
แต่พอเอิญมาเจอนี่พี่ก็โชคดีไปไม่ต้องผ่ารอบสามพี่ชื่อพิมพวรรณค่ะ
อ๋อ พิมพวรรณนะคะ เป็นคนจังหวัด
จังหวัดสมุทรปราการ
สมุทรปราการนะคะ อายุเท่าไรเอ่ย
สี่สิบเก้าค่ะ
สี่สิบเก้า นะคะลงกระดูก
หมอลงกระดูกพี่แตกแล้วพี่ผ่า
อืม ค่ะ ผ่ามาแล้วจ้ะ
ผ่าหลังมาแล้วหนึ่งครั้ง
หนึ่ง ครั้งค่ะ
แล้วก็ผ่าสะโพกมามาครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วล่าสุดคุณหมอก็นัดจะผ่าครั้งที่สาม
ค่ะ
แต่ว่าพอดีพี่มาเจอดีบูนก่อน
เจอดีบูนก่อน แล้วก็ก่อนที่จะทานค่ะ มันมีอาการปวดยังไง อยากให้พี่พิมพวรรณเล่าให้ฟังนิดหนึ่งอะค่ะ
มันปวดตั้งแต่หน้าขาค่ะร้าวไปที่ขาหนีบ
ค่ะ
แล้วก็ร้าวไปที่มดลูกแต่ว่าไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าต้องตัดมดลูกทิ้ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
อื ม
เอ่อผ่าผ่าสะโพกอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามเพื่อที่เพราะว่าขาเริ่มอ่อนแรงแล้วพี่ก็เดินไม่ได้
ค่ะ ผ่าสะโพก อ๋อ เดินไม่ได้
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ พี่พิมพวรรณนะคะ ก็จะมาบอกว่าตอนที่นอนติดเตียง ตอนที่ยังไม่เจอผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ย นอนติดเตียงมาสองเดือนแล้ว ตอนที่เดินนะคะ เดินกระเพกแบบไหนนะคะ เดี๋ยวให้พี่พิมพวรรณ อ่า ทำให้ดูนะคะ ตอนนอนเป็นยังไงบ้างคะ พี่จะนอนแบบไหนอยู่คะ
พี่นอนท่านี้ทุกวันค่ะ
นอนท่านี้ทุกวันคือ
คือนอนมองเพดานทุกวันน่ะ
อืม นอนมอง
เห็นคนอันเนี้ยก็เดิน เราก็เดินไม่ได้ เราก็นอนมองอ่ะ
อืมค่ะ
แล้วเวลาพี่ลุกขึ้นน่ะ
อ่า ลุกนะคะ จ้ะ
ขามันจะพับไป
อืมพับพับ
ขามันจะพับไป คือพับลงไปเราเดินไม่ได้
ค่ะ อ๋อ คือแขนขาอ่อนแรงเลยใช่ไหมแล้วเวลา
ใช่ถ้าเดินอ่ะ พี่จะจับอย่างเงี้ย แล้วเดินอย่างเงี้ย เพราะว่าเหมือนอะไรมันทิ่มทิ่มขา
อ๋อ
มันจะเดิน คือเราต้องเขย่งขาไปข้างนึง
อ๋อ ค่ะ
เดินแค่ห้องน้ำเนี่ยนะคะไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ อืม ไปไม่ได้แล้ว ก็คือเดินอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวลองเดินให้ดูตอนที่เรายังไม่ได้ทานดีบูนเราเดินแบบไหนคะ
พี่เดินอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เวลาไปเข้าห้องน้ำต้องเขย่งข้าง
ก็คือมันเหมือนมีอะไรทิ่มที่ขาเราใช่ไหมอืม
ใช่ ใช่มันทิ่มข้างขาขาข้างนึง
อ๋อ ค่ะ
ถ้าถ้าเรายืนเต็มเท้ามันก็จะล้มทันที เพราะหนึ่ง
อืมมันก็จะล้มพับไปเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานดีบูนแล้วคะจะเป็นยังไง เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
พี่พี่เดินได้เต็มเท้าขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
อย่างเราลุกขึ้นจากที่นอนเงี้ย
ค่ะ
เราลุกขึ้นมาเรา
ลุกได้เลย
เราเราไม่ต้องจับอย่างเงี้ยเราลุกขึ้นยืนได้เลยแล้วเดินได้เลยใช่
อ๋อ ลุกได้เลยแล้วเดินเต็มเท้า อ่ะ เดิน ตอนนี้เดินได้คล่อง
เดินได้เลย
คล่องขึ้นนะคะ
ใช่แล้วพี่ก็ออกกำลังกายได้เหมือนเดิม
อ๋อ ค่ะ ออกกำลังกายได้เหมือนเดิมแล้วนะคะ
ค่ะทานไปได้แค่สัปดาห์เดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่ก็เริ่มเดินได้พี่ก็เลยลองออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งซึ่งอาการที่พี่เจ็บร้าวตามขาเนี่ยมันหายไป
อืม อืมค่ะ หายไปแล้วนะคะ
เหมือนเหมือนกับพี่ไม่เป็นอะไรเลยใช่
อ๋อ ค่ะ อ่ะเดินเดินลองเดินไวๆหรือมันจะวิ่งให้ดูได้ไหมคะ อ่ะ ลองเดินไวนี่เห็นไหมคะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลย
เดิน
ไม่เจ็บนะ
ค่ะไม่เจ็บไม่เจ็บ
เจ็บไหมถ้าเจ็บเราจะเดินแบบนี้ไม่ได้แน่นอนใช่ไหมดูจากหน้าตาพี่พิมพวรรณได้เลย
ใช่ค่ะใช่เพราะว่าถ้าเดินอ่ะมันมันจะทิ่มถ้าเราเจ็บอ่ะ
อืม
ถ้าเจ็บเดินแบบไม่ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวนะคะ นี่นะคะก็เป็นหน้าตาของคนที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแล้วว่าหายปวดเดินได้คล่องกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขออกกำลังกายได้นะคะ
ค่ะใช่ ค่ะใช่
เห็นบอกว่าพี่พิมพวรรณเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยต้องนอนติดเตียงใช่ไหมคะ
ค่ะพี่จะเดินระยะใกล้ๆเพราะว่า
อืม
มันเดินไม่ได้พอเดินแล้วว่าขามันจะอ่อนแรงมันจะพับ
ค่ะ
แล้วอยู่มาวันหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
พี่นั่งหันหลังเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วพี่ฟังเปิด YouTube ดูพี่ได้ยินคนพูดว่า
อือฮะ
เออปกติผมอะเดินไม่ได้
อือฮึ
ตอนเนี้ยผมออกมาวิ่งได้เหมือนเดิม
อืมค่ะ
พี่ก็เลยรีบหันไปดูว่าเขาเขาเขาทำอะไรเหรอเขาอะไรเออเขาก็บอกว่า
อ๋อเขาทำอะไรอืมคือเป็นอาการเหมือนเราใช่ไหมคะ
ค่ะใช่แล้วเขาก็อายุเยอะกว่าอายุเยอะกว่ามากแล้วเขาก็บอกว่าเขาว่าทานดีบูนหลังจากว่าเขาบอกทานดีบูนพี่ก็ตั้งใจดูว่าดีบูนคืออะไร
อือฮึๆ อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วพี่ก็สนใจพี่ก็โทรไปหาเลยโทรไปหาคุณปุ๊กเลยว่า
อืม ค่ะ
เนี่ยพี่ต้องการผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย
อือฮึ
เพราะว่าพี่เป็นอยู่พี่ลองมาเยอะแล้วยาลองมาหลายขนาดแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นไปกว่านี้แต่ลองอีกสักครั้งก็ไม่เป็นไรมันไม่เสียหายอะไรอยู่แล้ว
อืม อ๋อ ค่ะก็เรียกได้ว่าเราเนี่ยทำมาทุกวิถีทางแล้วผ่าก็ผ่ามาแล้วตัวอื่นเราก็ลองมาแล้วจะลองอีกสักตัวก็ไม่เป็นไรแล้วเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ลองผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ หลังจาก ถ้าพูดง่ายๆเลยนะคะประมาณวันที่เจ็ด
ค่ะ
ก็คือหนึ่งสัปดาห์เราจะเริ่มเห็นผลเลยจากว่าขาที่เราเดินไม่เท่ากันเนี่ย
ค่ะ อือฮึๆ
เดินกระเพกกระเพกเนี่ยขาเราเหยียบได้เต็มเต็มเท้าขึ้น
อือฮึ
แล้วก็เดินไม่มีไม่มีแบบประทิ่มไม่มีอะไรเส้นทิ่มอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีเหมือนเจ็บเจ็บตรงขาหรืออะไรเงี้ยเดินได้ปกติเหมือนเราไม่เป็นอะไรเลย
อ๋อ
ซึ่ง
ค่ะ
พี่อ่ะ
ค่ะ
นัดหมอแล้วว่าอีกเดือนนึงอ่ะ
อือฮึ
อาจจะต้องผ่า
อ๋อค่ะค่ะ
แต่เผอิญมาเจอนี่พี่ก็โชคดีไปไม่ต้องผ่ารอบสาม
อ๋อเรียกด้วยความโชคดีนะก็คือเรียกได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยปวดมากหมอนัดผ่าแล้วล่ะแต่มาเจอ่ดีบูนทานไปหนึ่งอาทิตย์
ค่ะ ใช ค่ะใช่
เจ็ดซองเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราสามารถที่จะลงน้ำหนักได้อย่างเต็มที่เดินได้คล่องขึ้น
ใช่ แล้ว แล้วตอนนี้พี่ก็เริ่มออกกำลังกายได้เหมือนเดิม
อ๋อสุดยอดมากๆเลยนะคะแล้วเอ่อตอนที่พี่พิมพวรรณค่ะดูแบบดูคลิปเอ่อดูสื่อที่ออกไปอะค่ะตอนนั้นรู้รู้สึกว่าเอ๊ะเขาจ้างมาหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีความคิดไหมคะ
ค่ะ ไม่เพราะว่าพี่ดูแล้วอะคือหน้าตาเขาอะเขาพูดด้วยความจริงใจเราดูคือคนที่เป็นอะถ้าใครไม่เป็นไม่รู้นะว่าความเจ็บปวดอะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อือฮึ ค่ะ
เวลาเราหายเราจะรู้สึกดีใจแค่ไหน
ใช่
หน้าตามันจะบอกเลยว่าเออเมื่อเราเจออะไรที่เราประสบความสำเร็จอะ
อือฮึๆ
เราจะดีใจมากเลยว่าเออเราเจอสิ่งเนี้ยแล้วเราก็อยากบอกต่อคนอื่นเขาไปว่า
อืมใช่ค่ะ
เออเราทานนี่ดีพี่ก็แนะนำคนอื่นนะ
อืมค่ะ
ที่ที่เขาเป็นอะเขาก็บอกว่าเขาจะลองดู
ค่ะ อืมค่ะน่ารักมาก
เพราะว่าพี่อยากให้ให้คนที่เขาเป็นน่ะเขาหาย
ๆอือฮึ
เป็นมันทรมานมากนะคะ
ใช่ไหมทรมานเนาะ
แล้วคนเราอ่ะจนวันวันหนึ่งนั่งมองนอนมองแต่ฝ้าเพดานอ่ะมันทรมานนะคะ
อืม ค่ะเรียกได้ว่าตอนที่พี่พิมพวรรณเนี่ยปวดมากคือไม่สามารถที่จะเดินได้เป็นระยะเวลาสองเดือนใช่ไหมคะเห็นว่านอนน่อนกับเตียงอยู่เลยเนาะอืม
ค่ะใช ใช่ คือวันหนึ่งอ่ะพี่ได้แต่มองคนเดินอ่ะเดินไม่ได้อ่ะ
ทรมานเนาะแล้วก็มันทรมานมันเศร้าด้วยเนาะพี่เนาะเราไม่รู้ว่าเราจะอยู่แบบนี้อีกนานแค่ไหนใช่ไหมหมายถึงว่าเราจะต้องอยู่กับภาวะที่เราต้องนอนติดเตียงอีกนานแค่ไหนใช่ไหมคะ
มันทรมาน ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่
อืมนะแล้วหลังจากที่เราได้เปิดใจลองทานค่ะเอ่อพี่พิมพวรรณประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
มันเหมือนอะไรอ่ะพี่บอกไม่ถูกเหมือน เหมือนอะไรจะจะว่ามันเป็นความมหัศจรรย์ก็ว่าได้
อืม ค่ะ
มันมันไม่น่าเป็นไปได้ว่าว่ากินแล้วมันจะหายภายในแค่ช่วงเวลาหนึ่งสัปดาห์
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
แต่หนึ่งสัปดาห์จากเราปวดเป็นเดือนปวดมานานมากอ่ะ
ค่ะ
เรากินไปแค่เนี้ย
ค่ะ
มันหายทันตาเห็นเลยอย่างเงี้ย
อืมเรียกได้ว่าผลลัพธ์คุ้มค่ามากๆเลยใช่ไหมคะถามความคุ้มทุนน่ะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
มันคุ้มไหมคะ ตอนแรกที่เราฟังราคาเรารู้สึกว่าราคามันสูงแต่ไหม
เกินเกินค่าค่ะเกินคุ้มคุ้มเกินค่าใช่
เกินค่าใช่ไหม อืม ค่ะ
ถ้าถ้าเปรียบกับเท่ากับว่า ถ้าพี่ไปผ่าอีกรอบนึง
ค่ะ
พี่เสียมากกว่านี้แน่นอน
อืมค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งช่วงพักฟื้นไม่ใช่สามเดือนนะคะหกเดือนนะคะเพื่อจะกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม
แล้วเราก็เสี่ยงว่าเราจะเดินได้หรือไม่ได้เพราะเขาไม่ได้รับประกัน
อ๋อ อ๋อ นี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะ
ค่ะ
ก็การันตีเนาะว่า เอ่อ จากที่คนที่เป็นหนักมากๆผ่ามาแล้วสองครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่าหลัง ผ่าสะโพก
ค่ะ
แล้วก็เป็นหนักที่สุดนี่คือต้องนอนติดเตียงสองเดือน
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แต่ทานดีบูนไปเพียงแค่หนึ่งสัปดาห์นะคะ คุณพี่กลับมาเดินเหินได้ออกกำลังกายได้ กลับมามีชีวิตที่มีความสุขขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่
เรียกได้ว่าก็อยากจะบอกต่อสิ่งดีๆสิ่งนี้ใช่ไหมคะ
เออครอบครัวพี่ดีใจทุกคน
อ๋อค่ะเห็น
ดีใจทุกคนที่ที่กลับมาเดินได้
อืม เห็นพี่พิมพวันบอกว่าน้องปุ๊กน้องปุ๊ก เอาก่อนที่จะมานี้ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่าพี่พิมพวันเนี่ยเป็นคนโทรหาปุ๊กว่าอยากรีวิวสินค้าดีๆให้เนาะ
ค่ะใช่
แล้วบอกว่าสินค้าดีๆแฟนพี่พิมพวันบอกว่าคุณต้องรีวิวให้ให้ให้เขารู้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่บอกว่าเผื่อคนอื่นเนี่ยคือเป็นเหมือนเราอ่ะเขาจะได้หาย
จ้ะ อืม
ไว้ว่าเวลาเป็นน่ะมันทรมาน
อือฮึ
ครอบครัวพี่ทุกคนพอใจแล้วก็ดีใจที่ที่หาย
ค่ะ อืมตั้งแต่มาเจอดีบูนค่ะ
ก็คือ เหมือนกับว่าถ้าใครเขาถามเนี่ยว่าน้องเป็นอะไรแล้วทำไมน้องถึงหายอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่สาวบอกก็จะช่วยบอกให้ว่าเนี่ยน้องเขากินแบบเนี้ยดีบูนแบบเนี้ยผลิตภัณฑ์นี้เลยนะ
อืม อืม ค่ะ
แต่ทุกคนนะคะถ้าพูดอย่างเงี้ยใครก็ไม่เชื่อนะคะต้องลองดูต้องลองดูมันมันถึงจะรู้
ค่ะ ค่ะ อา ใช่ค่ะใช่ๆบางทีลูกค้าบางคนก็บอกว่า เออ เนี่ย อยากกินนะ แต่ก็ไม่รู้ดีจริงหรือเปล่า ต้องต้องลองด้วยตัวเองใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้ไม่ต้องจ้างเลยนะคะ ไม่ไม่ต้องจ้างรีวิวเลย
ค่ะ อันนี้คือการันตีจากผู้ใช้จริงว่าไม่มีการว่าจ้างใดๆเนาะ
ค่ะ
พี่พิมพวรรณเนาะ
ค่ะใช่
อยากบอกต่อสิ่งดีๆใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะว่าถ้ามันหายเราคุ้มคุ้มมากค่ะ
ค่ะ
คุ้มเกินค่าเลย
อืม เหมือนเราได้ ได้ขาใหม่ไหมคะ ได้ชีวิตใหม่ไหม
เหมือนเราได้ชีวิตใหม่มากกว่าค่ะ ไม่เหมือนเราได้ขาใหม่
อ๋อ
เหมือนเราได้ชีวิตใหม่
นี่นะคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ พี่บอกว่าเหมือนกับเราได้ชีวิตใหม่ นั่นคือหมายความว่าดีบูนตอบโจทย์ในเรื่องอาการปวดข้อปวดเข่าได้เป็นอย่างดีนะคะ ใครที่ฟังคลิปนี้ก็ไม่ต้องลังเลเลย ใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ ถามว่าราคามันแพงไหม
ค่ะ
เรากินอย่างอื่นมารู้ว่าถ้าคนที่ที่เป็นมาก่อนเนี่ยจะรู้ว่าเลยว่าไอ้ราคาเนี้ยใครๆก็จับต้องได้
อืม
เราลองมาหลายอย่างแล้วที่มันแพงกว่านี้เราก็เคยลอง
อือหือ
ไก่ลองอีกครั้งหนึ่งมันคุ้มเกินค่าจริงๆค่ะ
อือหือ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ลองอีกสักครั้งนะคะ ให้เปิดใจให้ดีบูนได้ช่วยฟื้น่ฟูนะ
ค่ะ ใช
เราจะรู้ว่า
แล้วจะรู้ว่าชีวิตใหม่มีจริงนะคะ
สิ่งดีๆโอ้โห น่ารักมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้ามีคะแนนให้ดีบูนสักสิบคะแนนพี่พิมพวรรณให้เท่าไหร่คะ
พี่ให้เกินสิบค่ะพี่ให้เกินสิบเลยจริงๆค่ะ
อ๋อมีสิบให้เกินสิบนะคะนี่ก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงเนาะใครที่มีปัญหาดังกล่าวนะคะ พี่พิมพวรรณก็ได้การันตีแล้ว แล้วก็ไม่ใช่แค่พี่พิมพวรรณคนเดียว
ค่ะ
ลูกค้าทั่วประเทศที่ออกทริปไปนะคะ ตัวจริงเสียงจริง
ใช่
ไม่มีการว่าจ้าง อันนี้ confirm
พี่ พี่ดูค่ะพี่ดูครั้งแรกอ่ะพี่ตัดสินใจซื้อเลย
ค่ะ อืม โดยดูจากแววตาว่าคนที่ออกสัมภาษณ์คือพี่พี่พิมพวรรณได้บอกว่า
ใช่เขามี เขามีความจริงใจเหมือนกับคนที่เราถ้าเราเคยเจ็บมาก่อนเราเคยเป็นมาก่อนเราจะรู้ว่า
อืม ค่ะ อืม
ถ้าเราเจอผลิตภัณฑ์ดีๆอะไรสักอย่างเนี่ย เวลาเราหายอ่ะ
อืม
หน้าตาเราจะบอกเลยว่า อื้อหือมันดีจริงๆ
อืม ดูจากหน้าตาก็รู้นะคะ
ค่ะใช่
เนี่ยก็เป็น
ใช่
เสียงจากผู้ใช้จริง ยืนยันจากผู้ใช้จริง
ถ้าถ้าพี่ไม่เจอตัวเนี้ย พี่คงผ่าอีกรอบนึง
อือฮึ
การผ่าตัดไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
ค่ะ
มันน่ากลัวแล้วมันก็เสี่ยง
อืมอืม
แต่ถ้าเจอได้กินดีบูนตัวเนี้ย เราไม่ต้องเสี่ยงพวกนั้นอีกเลยค่ะแล้วก็มีความสุขมากขึ้น
ค่ะ อืม แล้วของเขาดีจริงอย่างที่เขาออกโฆษณาไหมคะพี่
เกินเกินค่าค่ะ การันตีได้เลย
อ๋อเกินดี <chuckles> อ๋อ พี่พิมพ์วันการันตีในนะคะบอกว่า
ใช่ ของเขาดีจริงๆค่ะ
อืม ของดีจริงๆนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ พี่พิมพ์วันไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์นะคะ ในการทาน แต่ว่าวันนี้จะมาทานให้ดูเลยเป็นการยืนยันว่า
ค่ะ
กินจริงๆนะอ่า
ใช่
พี่พิมพ์วันจะแกะแล้วนะคะ ค่ะ นี่นะคะ พี่พิมพ์วันก็ได้แกะกล่องออกมาแล้ว ข้างในมีกี่ซองคะ
ห้าซองค่ะกล่องนึงมีห้าซอง
ห้าซองนะคะนี่นะคะ ข้างในมีห้าซองแบบนี้นะคะ ห้าซอง แต่เป็นซองที่เข้มข้นมากๆเลยเนาะ พี่พิมพวรรณนะคะ
ค่ะใช่
เนี่ยนะคะ เดี๋ยวนะคะ กล่องที่ออกจากปุ๊กไปนะคะ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของตัวดีบูนใหม่ล่าสุดจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะต้องเอ่อซีลด้วยกระดาษที่แน่นหนาแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างในมีห้าซองนะคะ ปกติพี่พิมพวรรณทานวันละ
วันละซองค่ะ
หนึ่งซอง อ่ะชงให้ดูเลยค่ะ
ใช่
ทานกับน้ำเปล่าประมาณไหนคะ
ค่ะ ประมาณครึ่งแก้วได้ค่ะ
นี่เลยค่ะ เดี๋ยวปุ๊กถือให้ อ่า ผงเป็นสีอะไรคะ
สีเหลืองค่ะ
ผงเป็นสีเหลืองแบบนี้
ทานง่ายค่ะ ไม่มีไม่มีกลิ่น
อืม นี่นะคะ ก็เป็นการยืนยันนะคะ ว่าทานง่ายไม่มีกลิ่น ไม่ขมไม่เฝื่อนไม่คาวตัดความกังวลเรื่องนี้ไปได้เลยใช่ไหมคะพี่พิมพ์วันอาชงกับน้ำประมาณนี้เนาะ
ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่
แล้วก็คนนะคะอ่ะคนพี่พิมพ์วันคนแล้วนะคะ
ค่ะ
นี่ก็เป็นลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ ที่ทานแล้วก็เห็นผลจริงๆนะคะ แล้วก็ปกติเนี่ยเอ่อทานวันละหนึ่งซองถือว่ามันมันทานน้อยไหมคะพี่พิมพวัน
น้อยนะคะ
ในความ
จากจากอาการของพี่อะถือว่าน้อยมาก
อือฮึ น้อยมากแต่ว่าเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆเลยใช่ไหมคะอืม
ค่ะใช่ ทานน้อยมาก
ถ้าเป็นปกติเนี่ยเราทานเอ่อตัวสินค้าเอ่อหมายถึงว่ายาตัวอื่นเนี่ยเราต้องทานวันหนึ่งประมาณกี่รอบอะคะ
อย่างต่ำก็สองค่ะแต่ส่วนใหญ่จะสาม
อย่างต่ำก็ อืมเห็นไหมสองสามรอบแต่ดีบูนนะคะ
ค่ะ
เพียงแค่วันละหนึ่งซองเท่านั้นนะคะ แล้วตอบโจทย์ไวมากอย่างพี่พิมพวันนะคะเจ็ดวันนะคะ
ค่ะใช่
รู้เรื่องเลยนะคะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะพี่พิมพวันจะชงแล้วดื่มให้ดูแล้วนะคะ
ค่ะ
จ้ะนี่นะคะ ก็พี่พิมพวันดื่มชงดื่มให้ทานให้เห็นแล้วนะคะ ก็เป็นการการันตีเลยว่าทานง่ายเห็นผลจริงขมไหมคะ
ค่ะ ไม่ขมค่ะ
เฝื่อนไหมคะ
ไม่ค่ะ
ไม่มีรสชาติอะไรเนาะแล้วก็ทาน
แล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวอะเหมือนกับ
อืม
อย่างบางทีเราทานพวกยาบำรุงกระดูกอย่างอื่นจะมีกลิ่นนะคะ
อือหือ อือหือแต่ตัวนี้ confirm ว่า
อันนี้ทานง่ายค่ะ
ทานง่ายไม่มีกลิ่นแล้วก็เห็นผลชัดเจนใช่ไหมคะการันตีให้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ การันตีเลย
โอเคค่ะค่ะนี่นะคะก็วันนี้นะคะเราก็ได้แชร์ประสบการณ์ดีๆนะสำหรับคนที่มีปัญหาไขข้อเสื่อมปวดกระดูกปวดเข่าปวดสะโพกร้าวลงขาปวดหลังปวดเอวนิ้วล็อกนะคะเสียงจากผู้ใช้จริงยืนยันว่าเห็นผลจริงและก็เห็นผลไวด้วยนะคะค่ะและทิ้งท้ายที่สุดนะคะพี่พิมพวรรณเนี่ยก็มีประโยคนึงนะคะที่อยากจะบอกกับท่านผู้ชมมากๆเลยนะคะเอาพี่พิมพวรรณบอกได้เลยค่ะ
ค่ะใช่ คือพี่โชคดีคิดว่ามันเป็นเหมือนบุญของพี่อะที่ได้มาเจอดีบูน
อืม อ๋อค่ะ
มันเป็นมันเป็นบุญจริงๆแต่ถ้าใครใครอยากรู้ว่ามันมันดีแค่ไหนต้องลองดูจริงๆ
อืม ค่ะ
ถ้าบอกว่าขอร้องแล้วคนที่ที่เจ็บป่วยอยู่แล้วลองนะคะ
ค่ะ
พี่ก็ขอร้องจริงๆมันดีจริงๆเลยค่ะ
ต้องขอร้องเลยนะคะถึงขั้นขอร้องให้ ให้ทาน
ค่ะมันมันมันดีจริงๆ
ให้ลองทาน อืมมันดีจริงๆ
แล้วมันคุ้มคุ้มจริงๆค่ะกับโรคที่เราเป็นอยู่แล้วเราไม่ต้องทรมานอีกต่อไป
ค่ะ อืม โอ้ น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ นี่ก็เป็นเสียงจากพี่พิมพวรรณนะคะ
ค่ะ
ใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะ ลองเลยตัดสินใจซื้อเลยนะคะ ตามเบอร์ด้านล่างนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ